จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติภาค 2 ค่ะ ได้เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ 113/76 หมู่ที่ 9 ตำบลห้วยใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะคะ หลังสืบทราบว่ามีชาวต่างชาติมีพฤติกรรมการไม่ทำการอันตรายค่ะ โดยความคืบหน้าล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีทิติแสงสว่าง รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีค่ะ พร้อมกำลังชุดสืบสวนของจังหวัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 2 กว่า 50 นาย เข้าตรวจค้นหลักฐานเพิ่มเติม ภายในโดยการค้นหาหลักฐานทั่วไปเกี่ยวกับคดีค่ะ ซึ่งจะเน้นไปทางเอกสารต่างๆ เพื่อที่จะนำไปเชื่อมโยงในการกระทำผิดหลักฐานการโอนเงิน เอกสารต่างๆนะคะโดยได้นำตัวนายซางหยางอายุ 35 ปี สัญชาติซานคิสและเนวิสค่ะ มาชี้จุดต่างๆในบ้านหลังเกิดเหตุ และมาร่วมตรวจสอบเอกสารที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้น โดยภายหลังจากการตรวจค้นหาหลักฐานแล้ว ก็นำตัวนายซางหยางไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาต่อไป โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ระบุถึงข้อมูลและสาเหตุที่สื่อให้สื่อมวลชนทราบแต่อย่างใดนะคะก็เป็นในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำผิดในประเทศไทยค่ะ